เราเคยมีความสุขเราเคยมีความทุกข์เวลาความสุขเกิดขึ้นแล้วความสุขดับไปเราสังเกตทุกครั้งไหมไม่ทันนะเราไม่ทันพอเราไม่ได้ไม่ได้มันสังเกตความสุขเกิดความสุขดับเราจะมีปัญญาเห็นไหมว่าสุขไม่ใช่เรามันก็ไม่เห็นไงใช่ไหมเนี่ยมันก็เลยถอนความยึดมั่นจากสุขเวทนาไม่ได้ว่า ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเพราะเราไม่หมั่นสร้างเหตุเห็นการเกิดการดับการหมั่นสร้างเหตุก็คือเราต้องสังเกตสุขเกิดมาปุ๊บเนี่ยถึงมันยังไม่ดับเราก็ต้องดูละเดี๋ยวมันต้องดับทุกเหมือนกันทุกเกิดมาเราก็ดูละเดี๋ยวมันต้องดับไม่มีทุกแช่อยู่ตลอดทั้งวันทุกวินาทีเดี๋ยวก็เปลี่ยนดับเดี๋ยวทุกใหม่เกิด ทุกใหม่ดับทุกใหม่อีกเกิดทุกนั้นก็ดับอีกเห็นสุขเกิดดับเรื่อยๆมากพอพระองค์บอกว่าราคานุสัยจะดับไปราคานุสัยอย่างที่บอกแล้วเลยสังโยศเบื้องต่ำห้าอีกซัดเข้าไป7ข้อนะวางอุเบกขาได้ไหม ก็ได้อยู่แต่อุเบกานั้นก็ยังเป็นอวิชานุสัสจะวางอุเบกขาได้ต้องฝึกอุเบกขาต้องรู้จักสุขรู้จักทุกข์และวางสุขและวางทุกขถึงจะเข้าสู่อุเบกขาได้ทีนี้ถ้าไม่วางสุขวางทุกเนี่ยจิตคนเราเนี่ยจะเป็นจิตที่เฉยๆอยู่เนี่ยค่อนข้างยากวันๆหนึ่งมันจะสุข ทุกสุขทุกอยู่ตลอดเลยนะพอผัสสะใหม่มาปุ๊บมันก็ติมันก็ชมใช่ไหมอ่าสัมผัสเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมีพอใจไม่พอใจเกิดตลอดเลยซึ่งเราต้องฝึกอุเบกขาไงอยากจะติมไม่ติเฉยเฉยอยากจะชม,มไม่ชมเฉยเอ่าใช่ไหมอ่ามันปรุงขึ้นมาสัมผัสปรุงมาแล้ะ วันนี้คนนี้แต่งตัวสวยจังเลยไม่ชมดีกว่าอุเบกขาก็ต้องฝึกวางวันนี้อาหารอร่อยจังเลยเฉยเฉยดีกว่าเนี่ยคนไม่ค่อยสังเกตนะปัญหาคือคนไม่ค่อยสังเกตเมื่อไม่สังเกตนั่นแสดงว่าเรามีนันทิในมันเรากําลังเพลิดเพลินในมันนี่จึงเป็นเนุให้เราเนี่ยปล่อยวางมันไม่ได้ก็ลเลยต้องปล่อยวางทีละเรื่อง ถ้าเราปล่อยวางรวบทั้งหมดไม่ได้เนี่ยให้ปล่อยวางทีละเรื่องและเรื่องที่ง่ายที่สุดก็คือเรื่องของกายเพราะหยาบสุดละได้ยินมาได้เห็นมาอย่างเงี้ยเราก็วางฝึกวางฝึกวางเรื่อยๆเพราะทางใจมันเร็วไงเราก็ฝึกวางทางกายก่อนเขานินทามาก็เฉยๆอดทนยากอยู่นะ เขาชมมาก็เฉยๆว่าเขาได้ชมหรือกระทําต่อขันของเราเท่านั้นใช่ไหมนะเขากระทําต่อขันห้านะไม่โดนเราหรอกเพราะเราไม่มีในขันห้านะถ้าเธออยู่อุเบกขาแล้วนะการทิ่มแทงกันด้วยหอกปากจะไม่ปรากฏนะ <laughs>